พรรคร่วมฟัดกันแหลกอะไรวะ
อ่านี่ไงก็วันก่อนนี้ช่วงปีใหม่เนี่ยใช่ไหมนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ท่านชวนท่านชวนก็วิจารณ์นู่นนี่นั่นไปแล้วไปไปกระทบกล่องดวงใจของบรรดาพรรคเพื่อไทยเข้าทักษิณชินวัตรเรื่องชั้นสิบสี่เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ
คุณชวนนะ
อ่าก็ตามสไตล์เนี่ย
ใส่ไม่ยั้งอ่ะ
เออมิโกนอ่ะมิโกนไม่มีเสื่อมไม่มีขึ้นสนิมคมเหมือนเดิมเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเพื่อไทยเขาก็จะใช้วิธีการ ให้มวยลองบอลเนี่ยออกมาตอบโต้แทน
คุณชวน
อ่านะก็เอาพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เสด็จพี่มีพายัพปั้นเกตนะ
โอ้ย เออ
อ่าก็เหมือนเดิมอ่ะนี่แต่พูดอย่างงู้นอย่างนี้ตกยุคไปแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
เออ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าคือมีราเมศรัตนชเวงก็ออกมาตอบโต้ให้
อ่า
คุณพี่นิพิษก็ออกมาตอบโต้ก็เด่นอย่างพี่นิพิษก็บอกว่า
ซึ่งซึ่งซึ่งพวกนี้ออกจากพรรคไปแล้วนะ
ออกจากพรรคไปแล้วแต่ยังรักคุณชวนอยู่ไง
<laughs> ออกมาออกมาปกป้องคุณชวนแล้วคนในพรรคมานั่งทำอะไรกันอยู่
อ่า คนในพรรคเนี่ยเพิ่งมา
อ๋อ
มาช้ายังดีกว่าไม่มานะพิทักษ์เดชเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็พูดถึง
อ่า
คนของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาตำหนิในชวนหลีกภัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บอกว่า ผมเข้าใจดีว่านักการเมืองประเภทที่เข้ามาเป็นนักการเมืองโดยวิธีพึ่งชายคาบ้านคนอื่นต้องทำงานเอาหน้าเพื่อส่งการบ้านนาย
อืม
นะแต่อยากเตือนว่าขอให้สงบปากสงบคำบ้างเพราะการทำงานแบบเฉลี่ยหวังเอาใจแบบไม่คิดหน้าคิดหลังบางครั้งนายใหญ่ก็ไม่เห็น นะ โดยเฉพาะการออกมาวิจารณ์นักการเมืองอาวุโสที่ประกอบคุณงามความดีเป็นผู้แทนราษฎรเคียงข้างประชาชนมากว่า สิบเจ็ด สมัย เป็นนักการเมืองน้ำดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เป็นสสมาจากศรัทธาของประชาชน ไม่เคยซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียวไม่มีประวัติทุจริตคอร์รัปชัน ไม่มีประวัติหนีคุกหนีคดีไม่เคยติดคุกเพราะล้มการประชุมจนบ้านเมืองเสียหายเหมือนบางคน
อืม
นักการเมืองควรเล่นการเมืองแบบสร้างสรรค์คนเข็ดหลาบกับพฤติกรรมปากพล่อยจะได้ไม่กลับไปติดคุกติดตารางอีกคือคนที่ออกมาด่าในชวนเนี่ย ติดคุกมาแล้วทั้งสองคน
เออ
คนหนึ่งเสด็จพี่นี่ก็ไปหมิ่น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมติดไปกี่เดือนเก้าเดือนมั้งแล้วก็พยัพปั้นเกตก็คดีไอ้พังการประชุมอาเซียน
ฮะ อืม
เนี่ยตอนนี้พิทักษ์เดชก็ออกมาตอบโต้นะแต่แบบไม่ช้าไปนิดนึงนะ
มีคนถามว่าปีนี้จะจัดแนวหน้าทอล์กไหม
อ่า
จัดดิ จัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกำลังจะประชุมกันอยู่จะจัดแนวหน้าทอล์ก เออ แล้วมีคนบอกว่าเอาคุณชวนมาเลย <laughs> อย่า เพราะถ้าเอาคุณชวนมาคราวนี้นะโหเธอเอ้ยลงแตกอ่ะ คุณชวนคุณชวนในเวลาไม่มีไม่ไม่แบบคือทำงานทำงานพรรคอ่ะ
อืม
ช่วงเวลาคุณชวนทำงานพรรคเนี่ยโอ้โหคุณชวนจะแบบ ฟิตปังฟิตปัง วันนี้พี่ติ๊งต่างสิมัน เราจะต้องเอาพี่ติ๊งต่างมาสัมภาษณ์บ้างเลยรู้ไหมแกเป็นคนอารมณ์ดีมากนะแล้วแกสู้นะเธอเชื่อไหมเขาแกถูกฟ้องนะ
อืม อืม
เลขาพรรคฟ้อง อ่า ฟ้องแกที่จังหวัดใดๆทั้งสิ้นแกรวยไง แกรวยแล้วไม่ได้รวยธรรมดารวยมาก และรวยมากแบบยั่งยืนอืมเพราะฉะนั้นฟ้องแกจังหวัดไหนแกไม่มีแกไม่มีปัญหาเรื่องต้นทุนในการเดินทางแกไปทุกจังหวัด
อืม
และแกไม่ประนีประนอมยอมความด้วยอ๋อแกสู้ยาวอ่า
อืม เลขาพรรค
คุณ
ฟ้อง เอฟ ซี พรรค
เออ <laughs> ซึ่งเขาช่วยพรรคมาโดยตลอด่
<laughs> ใช
ก่อนเลขาจะเข้ามาอีก
อืม
เขาอยู่กับพรรคมาตั้งนานเขาช่วยพรรคมาตลอดวันนี้พี่ติ้งต่างนะคะ ก็โพสต์ข้อความว่า ไอ้ที่เสด็จพี่เนี่ยกล่าวหาคุณชวนว่าดีแต่พูดหลงยุคเนี่ย ฉันนะขอเถียงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูเสด็จพี่นะเธอจะได้เห็นเลยว่าคนโง่คนฉลาดเนี่ยต่างกัน พี่ติ้งต่างเนี่ยทำให้เสด็จพี่จากที่เราคิดว่าโง่แล้วเนี่ยมันโง่อีกแล้วโง่ต่อไปไง พี่ติ้งต่างบอกว่า เสด็จพี่ต่างหากที่หลงยุค เพราะเดิมผู้เสื้อแดงมักใช้คำว่าดีแต่พูดกับคุณอภิสิทธิ์พอนึกไม่ออกว่าจะด่าอะไร ก็เลยบอกคุณอภิสิทธิ์ดีแต่พูด ท่านชวนท่านทันยุคสมัยมาตลอดท่านเข้าใจยุคสมัยมาตลอดท่านก้าวทันโลกมากกว่าพวกท่องจำมาด่าว่าท่านมากมายคือไอ้พวกนี้ท่องจำ
อืม
เอาคำเก่ามาใช้ กรณีคุณพร้อมพงศ์บอกว่าคุณชวนควรมีมารยาทในฐานะที่เป็นพรรคร่วมประชาธิปัตย์นะนะ คุณที่ตามว่าอันนี้ฉันคิดว่าถ้ารัฐบาลทำสิ่งใดหมิ่นเหม่และทำให้บ้านเมืองเสียหายไม่เคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองคุณชวนมีสิทธิ์จะออกมาวิจารณ์ในฐานะนักการเมือง นักการเมืองที่นั่งเงียบเป็นเป่าสากตั้งหากที่ควรถูกตำหนินี่
อืม
ฉันดาบคู่แล้วนะเว้ย คุณอ่ากรณีบอกคุณชวนได้รับการยอมคุณชวนเนี่ยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศจากบุคคลชั้นนำในทุกวงการไม่จำเป็นต้องไม่มีอคติต่อใคร คุณชวนไม่เคยซื้อเสียงคุณชวนเล่นการเมืองสุจริตคุณชวนไม่ได้เข้ามาเล่นการเมืองเพราะต้องการถอนทุนการเป็นพรรคร่วมที่ดีไม่ใช่ว่าจะเห็นดีเห็นงามตามรัฐบาลไปทุกเรื่อง หากสิ่งใดรัฐบาลทำไม่ถูกต้องพรรคร่วมต้องยึดประโยชน์ชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งอ่ะอันนี้ด่าไปถึงหัวหน้าพรรคและเลขาพรรค <laughs> การออกมาแสดงความเห็นต้องฉลาดเฉลียวมีไหวพริบอย่าให้คนอ่านเขาด่ากลับได้ว่าโง่ อุตส่าห์รอจนพ้นผ่านปีใหม่ก่อนค่อยมาฟาดกลับเพราะว่าฤกษ์งามยามดีตอนปีใหม่ไม่อยากเสียเวลาพิมพ์แบบลิเกเสลอเสลออืม
อืม
เสด็จพี่เธอเข้าใจคำว่าโง่ยังแล้วเธอเข้าใจไหมเวลาผู้หญิงฉลาดเนี่ยเขาทำอย่างนี้เขาด่ากันแบบสุภาพนะ
มันเหมือนกับเสด็จพี่กำลังลำลิเกอยู่ด้วยความอ่อนช้อยนะแล้วก็มีคนขึ้นเวทีมาพวกตบกะโหลกหัวทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ มันมีไม้มันแล้วมันมีดไม้ด้วยนะมันไม่หามีดไม่ได้
เออ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบิน Aeroflot เยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับห้าดาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่สโนว์โมบิลในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึงสามคืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์